ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีตรวจเช็คนะครับ ว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไปกี่รอบแล้วนะครับ เราชาร์จแบตเตอรี่ ตั้งแต่ที่เราซื้อมือถือมาจนถึงทุกวันนี้เราชาร์จไปกี่ครั้งแล้วนะครับ ดูคลิปนี้ของนายช่างจนได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะรู้นะครับว่า เราจะดูว่าเราชาร์จแบตเตอรี่ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย แบตเตอรี่เราเสื่อมหรือยังนะครับ เราชาร์จไปกี่รอบแล้วนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรมตรงนี้มานะครับ D E V C H E C K ตรงนี้นะครับ ก็คือ DevCheck ตรงนี้นะครับ พอเราดาวน์โหลดจาก Play Store มาแล้วนะครับ มันจะมาอยู่ที่หน้าเมนูแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่เมนูนะครับ พอกดเข้ามาที่เมนูนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ จะทำการนะครับเช็คทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่ใช่ว่าแต่แบตเตอรี่นะครับ ก็ฮาร์ดแวร์นะครับว่ามือถือของเราใช้ฮาร์ดแวร์ ซี พี ยู ตัวไหนบอร์ดแบบไหนนะครับ core นะครับ core ตัวไหน core แปด core เก้านะครับ ซี พี ยู นะครับ แบบไหน แรมแบบไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะตรวจเช็คฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็คือข้อมูลของตัวเครื่องนะครับต่างๆนะครับ System นะครับ เราก็จะดูว่าเป็นเครื่องมือถือของอะไรนะครับยี่ห้ออะไรรหัสอะไรนะครับ บอร์ดของอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Network นะครับ ก็จะเป็น Network Wi-Fi ต่างๆนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ Camera นะครับ กล้องก็มีความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็จะบอกหมดในตรงนี้นะครับ เซนเซอร์นะครับ มีรูปแบบอะไรต่างๆนะครับ ก็มีให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็นะครับ ใจความสำคัญของเราในวันนี้ก็คือ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้นะครับ มีอุณหภูมิที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่เป็นแบบนะครับ Li-ion battery นะครับ Li-ion battery นะครับ อ่า แล้วนะครับเราจะดูนะครับว่าแบตเตอรี่ของเรานะครับ ชาร์จไปกี่รอบแล้วคือตรงนี้นะครับ Change Cycle นะครับ ก็คือชาร์จไปแล้วกี่ cycle นะครับ ก็คือชาร์จไปแล้วกี่รอบนั่นเองนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลยนะครับ แบตเตอรี่ส่วนมากนะครับ จะมีประมาณ ห้าร้อย รอบนะครับ หรือ ห้าร้อย อายุการชาร์จนั่นเองนะครับ เมื่อไหร่ที่เราชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตบ่อยๆนะครับ จะทำให้อายุของแบตเตอรี่หรือไส้ของแบตเตอรี่เสื่อมสภาพลงมานะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะก็คือว่านะครับ เมื่อไหร่ที่เราชาร์จไฟนะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่จะลดลงนะครับ ตามที่เราชาร์จนะครับ อันนี้นะครับนายช่างโจรชาร์จไปแล้วประมาณ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งนะครับ หรือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด รอบนะครับ รอบหนึ่งของแบตเตอรี่นะครับ ก็คือการชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ รอบหนึ่งของการชาร์จก็คือการชาร์จไปเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เราชาร์จไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าพรุ่งนี้เราชาร์จไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งรอบนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ วันนี้ ห้าสิบ พรุ่งนี้ ห้าสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งรอบของอายุการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตอนนี้นายช่างจนก็ชาร์จไปแล้ว สามร้อยแปดสิบเอ็ด รอบการชาร์จนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือเต็มไปแล้วนะครับ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ครั้งในการชาร์จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็แบตของนายช่างจนก็เริ่มนะครับ เสื่อมเกินครึ่งลงไปแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับจำนวน สามพัน มิลลิแอมป์ก็คือ แอมป์ของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ว่า แบตเตอรี่ของเรากี่มิลลิแอมป์นั่นเองนะครับ ก็เพื่อนๆก็มีปัญหาอะไรนะครับ หรือไม่เข้าใจยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นายช่างจนด้วยนะครับ คลิปหน้านายช่างจนจะมีเทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ มาฝากเพื่อนๆอีกก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ